อันวามาลีมามะ
ครับผมครับ
ยิงสนามไปยิงที่ เอาแค่เห็นว่ายิงยิงประตูเสร็จไปยิงที่อื่นไหลนะ
ครับ
แรงล่างแล้วก็หลังจากนั้นเขาก็มีทีมด้วยก็จะมีใส่คู่ต่อสู้แล้วก็มีการเตะคู่ต่อสู้ด้วย ทีมของพวกเราคือเป็นลูกครึ่งนะครับก็จะยืดจะทักทายจะนวดเขาก็จะอะไรก็ได้แล้วแต่
ไอ้บ้านมึงถ่ายอยู่เหรอ
เช็คเวลาตัวเองให้ดีตารางเวลาตัวเองให้ดีเพื่อที่จะให้เราชนะ โอเคนะครับ
โอกาสนี้ก็ขอต้อนรับเจ้าที่และนักกีฬาของทั้งสองสโมสรนะครับต้อนรับเจ้าที่และนักกีฬาของสมของ สมาคมฟุตบอลและการกีฬาแห่งประเทศไทย พื้นสนามนี่ไม่ต้องพูดถึงนะได้ดูแลปรับปรุงอย่างดีจากทีมงานของ ระนองยูไนเต็ดและก็ของอบตหาดส้มแป้นนะครับโดย ครับขอต้อนรับนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดระนองพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลหาดส้มแป้นนะครับ แฟนคลับของ Grand andaman Ranong ยูไนเต็ดนะครับ
Play continue อ่ะ Yeah, ต่อเนื่องเล่นต่อเนื่อง <coughs> Line line is not touching. If they they, they take hoisu, not we. Now you, you can stop. Okay, until you you continue play. Yeah, come on, let's go.
ครับเกมการแข่งขันเริ่มแล้วครับขอเสียงปรบมือให้กับนักฟุตบอลทั้งสองทีมด้วยครับ Songkhla FC ออกนำเป็นสองประตูต่อศูนย์นะครับประตูที่สองจากผู้เล่นหมายเลขยี่สิบห้าครับ เอเทียนเน่ หลังครึ่งเวลาแรกครับ Grand andaman ตาม Songkhla FC ศูนย์ประตูต่อสองนะครับช่วงพักครึ่งเวลานะครับบริษัท เอ็ม อาร์ ดี ของแม่บัวขาวก็ Songkhla FC ขึ้นนำเป็นสามประตูต่อศูนย์นะครับ Songkhla FC ออกนำไปเป็นสี่ประตูต่อศูนย์ครับ สโมสร Songkhla FC เปลี่ยนตัวครับหมายเลขหกสิบหกสนันสมาลาออกหมายเลขเก้าสิบสองอีลฟานเจลีเข้าหมายเลขยี่สิบอันวามาลีมาบะ
ใครวะ
บังฟิต
ก็เอาลูก
สโมสร Songkhla FC ขึ้นนำ Grand andaman Ranong ยูไนเต็ดไปอีกครั้งหนึ่งครับ สโมสร Grand andaman ระนองยูไนเต็ดเปลี่ยนตัวเข้าหมายเลขเจ็ดสิบแปดพระดอนคำภูทรออก หมายเลขห้าสิบสี่
เรียกดังๆ
นนทพัฒน์ชาลี กับหมดเวลาการแข่งขันนะครับสโมสร Grand andaman ระนองยูไนเต็ดก็แพ้ Songkhla FC นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆฉลามทัศน์ นะครับสลาภพธีรกุลสลายุทธไหวพริบวุฒิชัยสำลีแล้วก็น้องๆอีกหลายคนนะครับ
วาเรียมะครับ
เอาวันนี้เป็นไงบ้างสำหรับเกมวันนี้สามแต้มแล้วก็แฮตทริกด้วย
ดีใจครับกับชนะ เท่าไหร่นะแปดแปดลูกหรือเปล่า
แปดสิบ
แปดศูนย์ครับ ครับ
ก็เกมหน้าต่อไป ฝากอะไรถึงแฟนบอลนิดนึง
อยากฝากเป็นกำลังใจให้ต่อไปครับ แล้วก็ยินดีกับแฮตทริกแรกครับ ครับผมครับ
อันวาอาลีมามะ
ครับผมครับ